ตรงกลางตรงกลางตรงกลางก็จะให้โอเคเริ่มโอเค
กลางไหมคะ อันนี้บังแม่ไหม
ไม่บัง
เดี๋ยวอันนี้ โอเค
เอาเลยนะอ่ะ
อ่ะไปเลยครับ
วันนี้เลยค่ะกับนี่เลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ จี ยู เอส Plant Based Protein ค่ะ ตัวนี้เป็นจริงต้องบอกเป็นโปรตีนดีๆสำหรับผู้ใหญ่
อ่า
ในวัยจริงๆ สี่สิบ อัพขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เพื่อเป็นการแบบดูแลตัวเองแล้วก็บำรุงในเรื่องของกล้ามเนื้อกันเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะให้ให้ได้โปรตีนในปริมาณที่ที่เพียงพอ
ใช่ค่ะ
ต่อผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่คิดว่าอะไรพี่ซีใช้เวลาคิดค้นกันมาด้วยมีนักโภชนาการมาให้ความมั่นใจนะคะ แล้วก็เอ่อ no sugar low sodium เนาะคุณแม่อะไรที่แบบ
ใช่ non cholesterol
non cholesterol อะไรที่แบบผู้ใหญ่จะกังวลว่าเอ๊ะมีเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
มันอยู่ในนี้หมด
จียูเอสตัวนี้เขาคิดค้นมาแล้วเขามีเขามีข้อจำกัดเยอะมากที่เขาต้องคำนึงถึงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอยากให้ผู้ใหญ่ได้เสริมสร้างจริงๆ ก็มาเป็นตัวนี้นะคะ
อ่า
มีโปรตีนจากพืช แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูก
จากปลาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าให้โปรตีนแบบเต็มที่เท่าที่ร่างกายต้องการค่ะ ก็เป็นตัวนี้เลย มีสี่รส มีนมฮอกไกโด มีช็อกโกแลตนะคะ
ชาไทย
แล้วก็มีชาไทย แล้วก็มีกาแฟ
อ่า
ก็คือเลือกเลือกกินได้ตามความชอบของแต่ละคนค่ะ
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างอะ
อันนี้เหรอคะ
หลักๆใช่ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็เรียกว่าให้ให้ได้โปรตีน
อืม
เอ่อโปรตีนเพิ่มโปรตีนให้ในในปริมาณที่เพียงพอด้วย คือกินเป็นการเสริมอาหารไปค่ะ
อย่างคุณแม่เองเหรอคะ
แล้วคุณแม่
คุณแม่เนี่ยต้องเลยค่ะยิ่งเมื่อกี้มาฟังคุณหมอพูดนะบอกโอ้ย
มา อ่า
จริง
ที่เราเห็นอย่างเงี้ยยังน้อยไปเลยเรารู้เลยว่ามันคือปัญหาในในคนวัยอย่างเราทั้งนั้นเลย
มันทานยากไหมครับคุณแม่หรือว่ายังไงสำหรับ
นี่แหละจุด
คนยุคเราวัยเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จุดนี้ล่ะลูกที่เมื่อกี้ใครพูดนะพี่หน่อยพูดพี่หน่อยบุษกรบอกว่าคือมาก่อนเลยเรื่องที่ว่ามันกินยากอ่ะพวกเนี้ยเนาะแต่ว่าของ
ค่ะ จริง
จี เอส Plant Based Protein เนี่ยเขาเหมือนถึงแก้ปัญหาพวกนี้มาหมดเลยคือทานง่ายทานแทนแบบใครชอบดื่มกาแฟเนาะก็ลดกาแฟเนี่ยเขาตอบโจทย์เลยทานง่ายแล้วก็ย่อยง่ายอืมกลิ่นดีมากนมฮอกไกโด
อ่า
love
มันลื่นคอมาก คือใครที่เป็นนักกินโปรตีนอยู่แล้วจะรู้ว่าเอ้ยมันเป็นยังไง
รสชาติ
ซึ่งอันนี้เขาค่อนข้างคำนึงถึงรสชาติด้วยสำคัญ แล้วก็สารอาหารโปรตีนอะไรที่เราจะได้ก็ครบถ้วนด้วยค่ะ
อ่ะฝากผลิตภัณฑ์ค่ะแพน
ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ โปรตีนดีๆสำหรับผู้ใหญ่ด้วย จริงๆ ในวัยเราก็ทานได้เหมือนกัน ในทุกวัยก็ทานได้ แต่ว่าอันนี้สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเขาเขาดูแลเขาคิดค้นมาแล้วนะคะ ว่าจะตอบโจทย์จริงๆนะคะ ก็ จี ยู เอส Plant Based Protein ค่ะ
อ่า อ่ะ
คุณแม่
อัปเดต
อยากอุ้มหลานเลยใช่ไหมครับ
อยากอุ้มหลานหรือยังคะหลายปี
<laughs> นานๆ
วัน
หลายปีแล้วนะ
เจอคุณแม่ไงอ่ะ
ไม่วัน
คะ
คุณแม่
วันเออวันนี้อยู่ต่อหน้าแล้วคุณแม่แบบ
อยากไหมคุณแม่อยากไหม
ให้สื่อเป็นพยานค่ะ
ก็ เออเราพูดเราพูดกันตรงๆนะจริงๆกันเลยนะเออบอกกันให้จะๆเลย
เอออ่ะ อ่ะเราเอาเลยแม่เอาเลย
อ่า
ให้ทำงานก่อน
ใช่
อ่า แม่อยากแล้วสิอยากแล้ว
เลี้ยงฉันก่อนนะเออ
<laughs> ให้แข็งแรงดูแลให้แข็งแรงค่ะแม่นะคะ
จริงๆคุณแม่คิดไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าแม่ยัง
ค่ะ
คิดอยากจะแบบให้พี่แพนแบบมีน้องไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แม่ว่าในใน ยุคสมัยเนี้ยเนาะก็มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไอ้นั่นละแต่ก่อนที่แต่งงานต้องรีบมีลูกกันละใช่ไหมแต่แม้ว่าในยุคนี้บางที เขาก็ตัดสินใจอะไรกันอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็อาจจะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะของ คนยุคใหม่เนาะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กดดันอะไรกัน
ไม่ได้กดดันใช่ไหมคะ
ไม่กดดันใช่แม่จำได้ว่าสมัยแม่เนี่ยกดดันตลอดเลยเพราะว่าถ้าไม่ท้องสักทีไม่ท้องสักทีเนี่ยอย่างเงี้ยนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรแบบนี้เลยเออ
ใช่ไม่มีค่ะ
เพราะว่าบางบ้านก็จะเอ้ยคุณยายอยากอุ้มหลานแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะก็มี feel แบบนั้นเยอะ
ถูกค่ะ ก็เตรียมตัวไว้ตลอดเวลาเหมือนกันว่าถึงได้ต้องกินนี่ไงจ๊ะ
ค่ะอ๋อ
โปรตีนนี่ไง
ต้องแข็งแรงตลอด
เดี๋ยวฉันอุ้มไม่ได้แขนขาไม่มี่แรงเออ
อา
ค่ะ
พร้อม
แล้วแพนเป็นไงบ้างพอคุณแม่ก็ไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะเราแบบตัวเราเองกับพี่หมี
ค่ะ
ก็ชิลได้เลย
เราก็ชิลๆเลยคือจริงๆเราก็เราก็ไม่ได้ชิลคือเราก็ทำงานด้วยแหละมันก็มีอะไรที่เราได้มีโอกาสทำทำอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ก็เรื่องของสุขภาพตัวเองก็พยายามจะไม่ได้ละเลยอะคือหมายถึงว่าเราก็ทำตัวเองให้แข็งแรงดูแลตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆในช่วงเวลาตรงนี้ก็เลย balance กันไปค่ะ
แสดงว่าเราไม่ได้เป็นห่วงเรื่องสุขภาพใช่ไหมว่าแบบเออต่อให้รอหลายๆปีเราก็คิดว่าถ้าถึงวันหนึ่งก็คงจะสามารถมีได้เลย
มันก็ไม่ใช่ไม่ห่วงแต่ก็อย่างที่บอกว่าก็พยายามที่จะดูแลตัวเองอยู่เสมอเนาะแล้วก็อย่างเจอคุณหมอหรือขอคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็แต่ณตอนนี้อย่างที่เห็นอาจจะแบบด้วยงานหลายๆอย่างด้วยค่ะ
ซึ่งพี่หมีเขาก็โอเคใช่ไหมคะ
เขาเข้าใจค่ะเขาโอเค
ก็รอได้อะไรแบบนี้
ใช่เขาเข้าใจค่ะ
พี่หมีเขาไม่ได้แบบว่าเอ้ยเป็นส่วนใหญ่ผู้ชายบางคนเนอะอยากจะมีลูกไงแบบยิ่งถ้าเป็นลูกสาวด้วยอะไรก็จะ
ค่ะค่ะ ก็มีหลานง้องแง้งกับลุงหมีตลอดใช่หลานน้อยก็จะแบบต้องไปรับที่โรงเรียนไปนู่นดูแลไปอะไรอย่างเงี้ยคุณลุงหมีก็จะไม่เหงาเพราะว่าก็จะมีอัญชันกับลูกจันแบบ
เออ
อ่า
เหมือนคอยนัวเนียอยู่ด้วยเออเติมเต็มตรงนั้นก็ได้
เติมเต็มเติมเต็ม
feel ตรงนั้นไปค่ะ
จริงๆเรามีวางกันกว้างๆไหมคะว่าแบบเอออีกสักกี่ปีอะไรแบบเนี้ย
ไม่ได้วางเลยค่ะไม่ได้วางก็คือแพนว่าก็เลยยังไม่ได้กะเกณฑ์กับกับเวลาเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่แพนครับตอนนี้แบบดาราบางคนแบบเล็งเรื่องฝากไข่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ค่ะค่ะ
เรื่องสุขภาพพี่แพนเคยคิดเรื่องนี้บ้างไหมครับ
คิดคิดค่ะคิดคิดก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ <laughs> เดี๋ยวอัปเดตกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไป
แต่ว่าตัวเราก็อยากมีลูกใช่ไหมคะณวันหนึ่ง
ค่ะ ณวันหนึ่งอ่าณวันหนึ่งใช่เราก็จริงๆเราก็เหมือนเนี่ยติดอยู่กับ
อ่า
feel ที่อยู่กับคุณแม่อะก็เป็น feel แบบนี้ที่แบบไปไหนมาไหนทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีหลานก็เหมือนมีเพื่อนอีก
อืม
gen หนึ่งแล้วก็เลยยังไม่ได้คิดของตัวเองจริงๆว่าเอ๊ะจะเป็นแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็แพนว่ามันก็ก็ก็เป็นอีกเนาะอีกอีกช่วงเวลาหนึ่งไปอีก
อ่า
step หนึ่งไปค่ะ
ตอนนี้ก็สนุกกับการทำงานไปก่อน
ใช่ค่ะ
ได้แล้วมามีลูกอีกสี่ห้าคนนี่ก็โอ้ยนั่น
อ่าลูกอีกห้าคน
ลูกน้อยหอยสัง <laughs> น้องๆน้องๆค่ะเพิ่มมาอีกค่ะ
ซ้อมเลี้ยงหลานไปก่อนช่วงนี้
ใช่ค่ะเลี้ยงโอ้โฮก็รับส่งเนาะน้องๆแล้วก็หลานๆน้อยๆเนี่ยเราก็ได้เห็นพัฒนาการเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าทุก gen ขทุกช่วงวัยของเขาเราทิ้งไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
อืม
ได้ไหมครับแม่แพรบอกแม่แพรอยากมีหลานชายหรือหลานสาวเพิ่มมา
ถ้าถ้าถ้าวันหนึ่งถ้าสมมติ
ถ้าในอนาคตเออ
อ
ถ้าวันหนึ่งเขาพร้อม
เรา
า
แล
ก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ต้องมีถ้าถ้าไอ้นั่นของเราเนาะเราก็ต้องมีพร้อมกันเลยละกัน
ฮะ
พร้อมกันเขาเรียก
แฝดเหรอคะ
แฟน
น้องชายวะ
แฝดเหรอคะแม่
เอาคือแค่อยากอ่ะเหนื่อยทีเดียวอะไรอย่างงี้ใช่
หา
ใช่ค่ะใช่
ไหม
ชายหญิงมาเลยทีเดียว
เออ มาเลยเออ
อุ้มไหวแน่นอนทั้งสองคน
พร้อมใช่
อ่านี่คุณแม่ให้การบ้านไปแล้วนะอยากได้หลานแฝด
เออได้หลายแฝด
ไม่กดดันตอนนี้แต่ถ้ามีขอแฝด
เอาขอแฝดเลย
กดดันกว่าอีก
ทำได้ไหมคะพี่แพร
อะไรนะคะ
ทำได้ไหมคะ
ถามคุณหมอดีกว่า
อ๋อปรึกษาคุณหมอแทน
โอเค
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
พี่แม่เดี๋ยวแม่มองตรงก่อนนะคะ
ได้เลยจ้ะ